สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวตลาดสนามหลวง 2นะครับ หรือตลาดธนบุรีนะครับ อยู่เขตทวีวัฒนานะครับ มาทางพุทธมณฑลสาย 3 หรือสาย
น่ารัก
4 ก็ได้นะครับ
59 บาท
มันเข้าได้หลายทางนะครับ
นะ
ตลาดนี้เปิดทุกวันนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะครับ
บ้านนี้ อยู่แล้วรวยบ้านนี้มีโชคลาภ ซื้อไปสักอันไหม <laughs> อยู่แล้วรวย นี่เนี่ยไปติดล็อกที่บ้านได้ เนี่ยตัวเลขมันจะมีครบเลยเป็นไม้ไง เนี่ยสวยเลยเนี่ย ไม่เอาไอ้นี่มันเหมือนนี่นั่นแหละเจ็ดด่านเจดีย์สามองค์
วันนี้ผมมาวันอาทิตย์นะครับ คนจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ หาที่จอดรถก็ยากเหมือนกันนะตอนนี้เดี๋ยวนี้เก็บค่าจอดรถแล้วครับ นับเป็นชั่วโมงนะครับ
100 บาท
ชั่วโมงแรกแล้วรู้สึกจะ10 บาทนะ ชั่วโมงต่อไปก็20นึกไงนะครับ
100 บาท
ก็เดี๋ยวนี้ไม่จอดฟรีแล้วครับ ก่อนที่ผมมานี่ยังจอดฟรีอยู่นะ ที่นี่เขาก็ขายจีปาถะนะครับ พระเครื่องก็มี คล้ายๆกับสวนจตุจักรนะครับที่นี่นะครับ แต่ของเก่านี่จะเยอะหน่อยนะจะเยอะมากสวนจตุจักรนะครับ
เดินพลาดโอกาสไปเลยมาเจอของดีราคาถูกนี่จัดต้อนรับปีใหม่ด้วยผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ฮะใครพลาดโอกาสไปวันนี้น่าเสียดายนะบอกตรงฮะจัดโปรโมชั่นนะครับนะเพราะว่าปีละครั้งเท่านั้นนะครับต้อนรับปีใหม่วันนี้ผมเซลล์ทั้งร้านสารพัดหมวกไปเที่ยวนะฮะใส่ออกงานต่างๆใส่ นะครับกันแดดกันลมใส่วิ่งออกกำลังกายใส่โอ้ยแล้วแต่จะใส่ นะมีร้านผมไม่กล้ารับประกันร้านอื่นไม่กล้านะฮะ
นี่ นี่
นะเพราะเกมว่าเบสส่วนมากผ้ามันจะหด
ใส่ดิ สวยไหมครับ
นะแต่เกมนี้สีไม่ตกผ้าไม่หดลองดู
นี่
จัดพิเศษ
มันถูกครับ ก็เลยจัดมา2ใบนะครับ ใบละแค่20
อันหนึ่ง 300
บาทถ้าหมวก เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในนี้ นะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกของเล่น พวกมีเดียอะไรเงี้ยเยอะเลยครับ น้ำหอมก็มีนะครับ
นี่เห็นมาตะเกียงเนี่ย
ตะเกียงเก่าก็ยังมีนะครับ
รุ่นโบราณ ตัวละ50 บาท เสื้อมันถูกจังวะตัว50 บาท ในก่อนในหาแทบตาย ที่ใส่นั่นน่ะ ไอ้พวกตู้โบราณน่ะ กรประตูอ่ะ มีตะกลิ่นหลายกลิ่นเลย นะ เธอชอบไหมเหรอเนี่ยแบงค์บาทเนี่ยเฮ้ยที่เรามีเก็บไว้แบงค์อะไรอ่ะ แบงค์10ใช่ไหม เนี่ยแบงค์10เนี่ยแบงค์ละ300เนี่ย เนี่ยนะ
เทจก็มีนะครับ ในนี้
เนี่ยซันเฟอร์
จะอยู่ด้านในนะครับด้านที่มันเป็นของเก่าเยอะๆนะครับไอ้วิทยุไอ้พวกวินเทจพวกวิทยุเก่าอะไรฮะ ลำโพงดีๆก็มีนะครับตู้ซับก็มีนะร้านนี้ มีให้เลือกนะครับ นี่ก็มีแต่ด้วยนะครับ <laughs> ร้านนี้ทั้งซ่อมทั้งขายแหละครับตอนนี้ นี่ก็เปิดเพลงอยู่ผมก็ต้องเบาลงนะ สว่านไฟฟ้าสว่านมือสองก็ จะคล้ายๆกับพวกของถมทั่วไปนะครับตรงนี้จะมี อยู่ตลาดโรงข้างในเนี่ยเขาก็จะมีของพวกนี้ขายเยอะ พวกของทองเหลืองอะไรพวกนี้ฮะ
ชุดกาแฟเท่าขายยังไงอะแก้วกาแฟเนี่ย
แก้วกาแฟเป็นชุดเป็นเซตจานรองด้วยชุด350ครับของอินแลนด์นะครับของอังกฤษ
เซต เซตหนึ่งมีแก้วกี่ใบ
มันมีสองลายสาม
ไม่ใช่ชุดหนึ่งให้อะไรบ้าง
ชุดหนึ่งก็มีจานรองกับแก้วครับครับ
ไอ้นั่นที่ชั่งน้ำหนักก่อนนะ ตัวเท่าไหร่อะนะ
350
เนาะ <laughs> ขอดูหน่อยแป๊บนึง
มันได้ระดับนะถ้าไม่ได้ระดับมันก็ไม่ตรง
อ๋อเนี่ยปรับเนี่ยนะ เออ ลองดู <laughs> ไปเร็วไป
หน้าเหลียวมองอะไร พ่อไม่ไปเลย
<laughs>
หลวงพ่อ
อืม
ไอ้พวกนี้ก็ มีทั่วไปนะครับ พวก ของเก่าๆของพวกอะไรรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็จะมีแทบทุกตลาดนะครับ พวกร้าน ของแบบนี้นะครับมันจะเป็นของถมทั่วไปจะมีหมดนะครับ
เครื่องชั่งน้ำหนักอะเนี่ย จอทีวีเก่านี่ไงนะไอแพ็คนี่
ไอ้ตรง นี้เขาก็จะมีเครื่องเสียงน่าจะรับซ่อมด้วยนะครับร้านนี้นะครับเต็มร้านเลยครับเครื่องเสียงเก่าๆนะครับ
ไหน
จำได้นะสมัยก่อนผมมาหลายปีแล้วฮะตรงนี้จะเป็นร้านอมรนะฮะรับซ่อมทีวีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้น่ากลัวจะไม่อยู่นะฮะ
ไอแอมเก่า
หายไปเลยครับเขาเปิดหลายห้องตรงนี้นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้ว แต่ก็แถวๆนี้ก็จะเป็นพวก ของเก่าหมดนะครับพวกเนี้ยจากเก่าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยจากอุตสาหกรรมเนี่ย มีหลายตัวเลยครับในนี้ เนี่ย ของใช้ที่มันเกี่ยวกับโรงงานอะไรพวกนี้ฮะตู้ ก็มี ร้านนี้ขายจีปาถะแล้วครับมีหลายอย่างเหลือเกิน
นาฬิกาขายโบราณเลย
ในกาโบราณก็มีนะครับ
โอ้พวกซื้อหมดแล้ว
พวงมาลัยรถยนต์ก็ยังมีเลยเนี่ย <laughs> มันก็
ลำโพงอะไรเรดิโอ
จีปาถะจริงๆนะครับ
ฮะ ประแจ
ร้านนี้ก็กระเป๋านะครับเป็นกลองเลยนะครับ กระเป๋า ไม่รู้จะกระเป๋าอะไรมั้งลองมาเลือกดูนะครับมีเยอะเลย
อืม
สายไฟร้านนี้ผมก็สนใจนะครับ ก็เห็นมันไซส์ขนาดที่เคยใช้อยู่แต่ผมปอกสายดูแล้วมันสายข้างในมันเป็น ไม่ใช่ พวก ทองแดงบริสุทธิ์นะฮะมันก็เลยแบบจะบัดกรียากนะครับก็เลยไม่ได้เอา
นี่ลำโพงโบราณนะ นะ <laughs> เป็นฟูลเลนส์ฮะแบบไหนวะขอดูหน่อยดิ
เป็นลำโพงเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับตัวนี้ หลงมา1คู่นะครับ ก็ประมาณ5นิ้วนะครับ
โบราณดีจังเลย
ด้านหลังก็เป็นแจ็คแบบโมโนเสียบนะครับ ตัวนี้ก็โบราณดีเหมือนกัน
ยี่ห้อไม่บอก นี่ทั้งซ่อมทั้งขายเลยที่นี่ ฮะ ข้างในเพียบเลยเนี่ย วิทยุรถยนต์นะ เออ เอ๊ะเหมือนกับไอ้นั่นไอ้พอลเลอร์กันเขาซ่อมแบบนี้แหละ
นี่ก็ ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ
ตู้
<laughs>
ตุ๊กตาญี่ปุ่น
เห็นมี2ตู้นะครับ
นะ
ตัวนี้ที่ขายตัวนั้นเก็บตัวนั้นเก็บ มันมีมาแล้ว ตัวนั้นมันมาเมื่อ3
อืม
ปี 4 ปีแล้วแล้วพอ
อืม
ตะมา6 ตัวแล้วมาตัวนี้มาอีกแล้วมาตัวนี้ตัวท้ายผมเก็บไว้ มันมีอะไรมั่งให้ดูเนี่ย มันมีมาแค่เนี้ย
อืม อืม
อุ้ย
หล่น
นี่มีมะแปง แล้วก็มีไอ้นี่ชาร์จผมเองผมให้ไป
อืม
มันมาไม่มีหรอกมันมีแต่สายชาร์จอย่างเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็คืออะไร มีขาตั้ง
อืม
กับรีโมท แต่ผมจะให้ขาตั้งตัวใหญ่ตัวนึงแล้วก็ไอ้ เมาส์อันหนึ่ง เมาส์ไร้สายอ่ะ ก็เล่นง่ายๆอ่ะเหมือนผมอ่ะแรกผมก็ไม่รู้หรอกเห็นร้านเขาเล่นผมก็เล่นตามเขา เขาก็ขายเนี่ยมาให้ ตึง
<laughs>
ไม่มีแล้วหมดแล้ว14 ตัว ใครชอบหรือเปล่าครูไป3 ตัวสุโขทัย
นี่ไงผม
เนี่ย
นะลองมาใครว่า MV
ใช่ไหม
ไม่ต้องไปซื้อ
ตัวเท่าไหร่
ผมจะ
ไม่ต้องไปหาไอ้นั่น
ตัวเท่าไหร่นะ
8,500
8,500
8,500อ๋อ
ผมว่า work ครับเฮีย
ใช้ได้นะเดี๋ยว
เรามีโดรนมีนี่ผมจะอยู่นี่แหละกลุ่ม DJI เนี่ยผมเล่นโดรนอยู่ไง
เนี่ยอ๋อ เนอะ อ๋อ
ว่าจะหาเนี่ยไปให้เด็กๆเวลาไปฉายหนังเพราะว่าโปรเจคเตอร์ใหญ่ของผมมีแต่มันพกพาลำบากมันต้องใช้เครื่องปั่นไฟไง
อ๋อ
นี่ผมใส่เมมบ้านขี้เกียจยิงไง
ใช่
ผมก็ใส่เมมบ้านไปอัดเพลงพวกมันๆมา
อืม
ที่ขายนะครับกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะฮะ ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะฮะ
บิ๊กบิ๊ก ซื้อสร้อยให้ใหม่นะบิ๊กนะ นะเอาเปล่าบิ๊ก
ป้าจับหน่อยเดี๋ยวมาเขาจับเดี๋ยวมันกัด
อ่ะ
จะกัดเขา
<laughs>
เอาไปกัดเองเขา
เธอใส่เองเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ขาด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อืม อืม ฮะ ครับป่ะ มันรูดได้อีกไง
อันนี้เท่าไหร่คะ3 เส้น40
อืม เนี่ยรถซื้อที่นี่อะไรเนี่ยมีทุกสภาพเลยเนี่ย เนี่ยรถแข่งที่ไปซื้อมาที่ฉันซื้อแล้วขายไปอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยมีตั้งราคา300ไอ้นี่1.10คันใหญ่นะที่จะซื้อเนี่ย นะ1.10นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ เออ ไม่บอกราคาไว้ เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ยหมดเลย เนี่ย อ่า โน่น คนละตัวเลยไหมเขามีที่หิ้วเราไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วยนี่ มีทุกอย่างไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ รัฐประชามาร์เก็ตสนามหลวง 2เนี่ยมีแผงให้เช่าว่างข้างใน
นี่ เครื่องเสียงนะฮะวินเทจเหมือนกันนี่ครับเป็น เครื่องเล่นวิทยุหลอดนะฮะ เนี่ยเรียงเป็นแถวเลยนะครับ น่าจะของเยอรมันทั้งส่วนมากเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับน่าจะใช้ได้หมดนะฮะแถวนี้ แต่ผมไม่ได้ถามราคามามันเท่าไหร่นะ เข้ามาในตึกนี้แหละครับเข้ามาทางด้านหน้าป้ายที่เป็นราชประชาเข้ามา ก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะ
ร้านช่างเกษม
เจอแยกเลี้ยว
ใช่
เจอแยกใหญ่ๆเลี้ยวซ้ายมาจากร้านจะอยู่ขวามือนี่แหละครับ
ไม่ใช่
จะมีทั้งโต๊ะ ตู้เตียงเหมือนเมืองนอกหมดเลยนะเหมือนของต่างประเทศทั้งหมดนะครับข้างในก็จะเป็นหนังสือเรียน หนังสือนะฮะ ของแบบแต่งบ้านสมัยโบราณอะไรเงี้ยมีเยอะเลยครับในนี้
เนี่ยเหรอ อุ้มไว้ไม่เป็นไรหรอก
ก็ลองมาเลือกมาชมมาเดินดูได้เลยครับในนี้ฮะ สนามหลวง 2นะครับตลาดธนบุรีนะครับ
โอ้ลิตเติ้ลลุย
เขตทวีวัฒนานะครับ
ของตกแต่งบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจครับ